อาหารทำลาย กระดูก 1ผงชูรสครับ ไม่เชื่อพี่น้องก็เอาผงชูรสละลายน้ำสัก1ซองเอากระดูกใส่ลงไปดองดูสัก1อาทิตย์ ไปเปิดดูใหม่มีกระดูกหลงเหลืออยู่หรือไม่ ไม่เหลือครับกระดูกหมดครับ2นะน้ำ อัดลม สีดำ เอากระดูกลงไปดองเลย นะหมดภายใน1อาทิตย์เอาแมลงสาบใส่ลงไป3วันเกลี้ยงเอาเล็บเนี่ยตัดใส่ลงไป3ชั่วโมงเรียบร้อยเลยเล็บ นิ่มหมดเลยฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยฝอยเลย เอาราดห้องน้ำแป๊บเดียวล้างออกยิ่งกว่าน้ำยาล้างห้องน้ำอีก เอาเนื้อที่เหนียวเหนียวลงไปหมักในน้ำอัดลมสีดำแป๊บเดียวครับเนื้อของท่านเอาไปทำอาหารอร่อยอร่อยมาก นะ ข้อ3พวกน้ำตาล ทรายขาว ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลไม่ให้โทษหรอกครับแต่ผงสีขาวหรือสารฟอกสีตัวนั้นทำลายกระดูกพังหมดแล้ว นะเอาน้ำหนีไม่ได้นะของพวกนี้มีใครหนีรอดบ้างผงชูรสทุกวันนี้มีในขนมเด็กเพราะไม่แปลกว่าเด็กทุกวันนี้9ขวบก็เป็นเบาหวานกันแล้วไม่ต้องรอนาน3ตัวนี้นะฮะกินเข้าไปนี่ทำลาย ตับอ่อนก่อนเพื่อนเลย นะ3ตัวนี้นะกินเข้าไปเนี่ยใครอยากเป็นเบาหวานกินทุกวันนะ กินน้ำอัดลมวันละ2ขวดนะกินผงชูรสพวกสาหร่ายชอบซื้อมาให้ลูกนักหนานะสาหร่ายแผ่นบางๆผงชูรสทั้งนั้นแหละครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผงชูรสทั้งนั้นแหละครับ อยากให้ลูกเราเป็นเบาหวานไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงปัสสาวะทั้งวันฉี่ทั้งวันทั้งคืนกินน้ำเยอะ แล้วก็อายุสั้น4พวก ยาเคมี หรือยาที่เรารักษายาแก้ปวดอะไรต่างๆที่เรากินเนี่ยนะฮะหรือยาแก้ปวดก็แล้วแต่มันทำลายโครงสร้างของร่างกายนะฮะ ข้อ5พวก ยาฆ่าแมลง คุณเห็นไหมแมลงตัวที่โดนยาฆ่าแมลงฆ่าตาย บี้เบาๆก็เป็นผงแล้วครับแคลเซียมในตัวถูกทำลายหมดเลยข้อ6พวก ของหมักดอง นะของหมักดองทั้งหลาย ที่ชอบกินกันนักกันหนาปลาร้ามะม่วงหน่อไม้ดองของหมักดองทั้งหลายนะน้ำส้มสายชูกินก๋วยเตี๋ยวใส่เยอะๆกระดูกคุณพังหมดแล้วครับ ไม่เชื่อคุณเอาน้ำส้มสายชูหมักกระดูกดูแป๊บเดียวไปหมด นะหยดลงบนหินฟองยังขึ้นเลย เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่หยดบนหินฟองขึ้นนะคุณกินไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้มันมีน้ำที่เป็นใสๆหยดลงไปในน้ำใช่ไหมแล้วบอกนี่ออกซิเจน คนขาดออกซิเจนไม่ได้ใช่คนขาดออกซิเจนไม่ได้แต่ออกซิเจนต้องเข้าทางจมูกครับไม่ใช่เข้าทางน้ำ